นะครับอ่ะโจทย์ของเราวันนี้โจทย์ที่สามก็คือ ลูกทุ่งสลับเพศครับ
อุ้ย
ฟังชื่อแล้วหวาดเสียวนิดๆนะครับผม
เออมันยังไงอ่ะ
ก็คือต้นฉบับของเพลงเนี่ยเป็นผู้ชายขับร้อง ผู้หญิงจะนำมาร้อง
อ๋อ
ต้นฉบับเป็นผู้หญิงขับร้องผู้ชายจะนำมาร้องครับสลับกัน
โอ้โห
นะครับผมโอ้โหน่าสนใจนะฮะโค้ชก้องครับคุณส่งใครและร้องเพลงอะไรครับ
ไม่หมดนี่
ไปแล้ว เข้าเรื่องเพลงแล้ว
เขาคือแชมป์ที่อยู่ในไม่หมดนี่นานที่สุดในจักรวาลมาเวล
คุณพูดซะผมเดาทางไม่ออกตกลงคุณจะเลือกใคร
น้องไบรอันครับผม
ไรอันจะขับร้องเพลง
โคตรเลวเลยทีม
อันนี้คือความในใจ
ของของไบรอัน
เอา เพลง คือความในใจ
ของ
เอา
ของไบรอัน
เพลง เพลง
เร็วในดวงใจ
โคตรเลวในดวงใจครับของพี่ตั๊กแตนชลดาครับ
โคตรเลวในดวงใจของคุณตั๊กแตนใช่ไหมถามน้องไรอันหน่อยได้ถูก คัดเลือกเป็นตัวแทนสีน้ำเงิน
ก็รู้สึกท้าทายครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเหมือนกับแสดงความแบบว่า ดุหน่อยนิดนึงเพราะว่าโดยส่วนตัวชอบร้องแบบแนวหวานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับผม
ในไม่หมดนี่ได้มีโอกาสร้องเพลงแนวนี้บ้างไหมลูก
ในไม่หมดนี่มีครับร้องเพลงของผู้หญิงครับเพราะว่า เอามันเยอะอันนั้นไม่รู้จะร้องอะไรมั่งเอามันเยอะอันนั้นไม่รู้จะร้องอะไรมั่ง
นี่
โอ้แสดงว่ามีประสบการณ์อยู่ แล้วสองคนนี้ที่ถูกรับเลือกมาเป็นยังไงบ้างครับครู
คือฟังชื่อเราไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนมันก็ดูเหมือนว่าเฮ้ย
เฮ้ยใช่
<laughs> มันเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันกำลังเป็นที่นิยมเลยนะ อ่าตั้งแต่มีคำว่า cover เกิดขึ้นเนี่ยวิธีการนี้ก็เป็นที่นิยมเลยเพราะฉะนั้นการที่เวทีของเรามีโจทย์โจทย์นี้ครูว่ามันก็เปิดช่องให้เขาได้แสดงออกในมิตินั้น แต่วันนี้ มันน่าสนใจตรงที่ว่าคนที่ถูกเลือกมาร้องและเพลงที่ร้องนะมันมันมีบางอย่างที่น่าติดตาม อย่างกรณีของไรอันน้องเป็นเจ้าของเสียงหวานแต่โคตรเลวในดวงใจไม่ใช่บุคลิกนั้น เพียงแต่ว่าเขาจะเก็บรายละเอียดในแบบไหน แล้วก็การออกแบบ จะนำเสนอเราในแบบใดก็อยากรู้ครับ
เนาะก็ถือว่าท้าทาย เรากำลังอยู่ในโจทย์ที่สามโจทย์สุดท้ายของวันนี้ครับในโจทย์ที่มีชื่อว่าลูกทุ่งสลับเพศนะครับบทเพลงโคตรเลวในดวงใจเชิญครับ
ความรู้สึกที่มาเพชรตัดเพชรซีซั่นสามนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเราได้ดูอย่างเดียววันนี้เรามีโอกาสได้มาแข่งแล้วก็อยากทำโอกาสตรงนี้ให้ดีที่สุด เพลงนี้ที่ได้มาก็คือเป็นเพลงโคตรเร็วในดวงใจครับผมของพี่ตั๊กแตนนะครับ หารือกับพี่ก้องว่าเพลงนี้ดีไหมเพลงนี้ดีไหมก็เลยหาเพลงที่มันรู้สึกว่าฉีกแนวตัวเองไปอีกอีกอีกแนวหนึ่งเพราะว่าโดยส่วนตัวจะร้องเพลงแบบว่าหวานๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นดุดันขึ้นมาหน่อยครับผม
เขาเป็นเพชรอยู่แล้ว ไบรอันเป็นเพชรที่ต้องต้องผ่านการเจียระไนด้วยความที่หนึ่งผลงานทางสื่อต่างๆมันยังออกมาไม่ได้ชัดเจนน้องยังร้องเพลงคนอื่นอยู่ทีเนี้ยเราจะมาใช้รายการนี้ช่วยดึงศักยภาพของน้องว่า จริงๆแล้วน้องคือนักร้องที่ควรไปในทางสายไหนที่ชัดเจนขึ้นเพราะว่าเป็นธรรมดาของโลกใบนี้ไม่มีใครจำที่สอง อยากให้น้องเราเนี่ยเป็นศิลปินระดับต้นๆของประเทศนี่คือเป้าหมาย
ตอนซ้อมบนเวทีเนี่ยก็มีอุปสรรคก็คือเหมือนกับว่า เรายังไม่แม่นมากแล้วก็อารมณ์บางทีบางจุดมันยังไม่ถึงก็ต้องเพิ่มตรงนี้ไปครับผม
ความกังวลในโจทย์นี้จะทำให้ไรอันผ่านไปได้หรือไม่กับเพลงต่างสไตล์ที่ไม่เคยร้องมาก่อนและความผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการซ้อมจะทำให้ผลงานในวันนี้ออกมาเป็นเช่นไร